สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ ตรวจเช็ค ตู้กดน้ำเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนไส้กรองน้ำ รอบนี้ก็ครบ6 เดือนนะครับ ครบ6 เดือนเปลี่ยนทีหนึ่งนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้ผมก็เปิดตู้ นี่ภายในก็จะเป็นประมาณนี้ ทุกคนดูภายในนะ อันนี้ตู้กดน้ำนะฮะ เบื้องต้นเลยเนี่ยเราเช็คก่อนว่า ก่อนที่เราจะถอดไส้ถอดกระบอกดูนะเบื้องต้นเราต้องเช็คก่อนว่าระบบมีแรงดันน้ำอยู่ไหม โดยที่ในตู้เนี่ยมันจะมี pressure gauge ดูนะ ตอนนี้เราสังเกตว่ามันมีแรงดันน้ำอยู่นะเราต้องทำการ release น้ำทิ้งก่อนนะครับก็คือการปิดบล็อกวาล์วนะฮะ นั้นแล้วก็ ค่อยๆ กดเดนน้ำระบาย มันจะ มีปุ่มให้กดระบายอากาศอยู่ เป็นการระบายแรงดันในระบบนะฮะ สังเกตว่าเข็มเริ่มตก นี่แล้วก็จะมีน้ำหยดออกมา พอเราปิดวาล์วแล้วนี่ ตอนเราถอดมามันก็จะมีน้ำอยู่ข้างในนะครับถ้าเกิดเราไม่อยากจะปลดสายเพื่อเดนน้ำออกก็เราก็ใช้วิธีนี้เอา ดูนะครับ pressure gauge ตกแล้ว เห็น pressure gauge นะครับ ตกแล้วเรียบร้อยโอเค step แรก เอามาเอาเนี่ยผมจะเปลี่ยนทุกๆ3 เดือนนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูกัน หน้าตาเป็นไงไส้กรอง นี่ครับดู นี่คือสภาพไส้กรองนะครับ ถามว่าอย่างนี้สกปรกไหม แบบนี้ถือว่าค่อนข้างสกปรกครับแต่ว่าให้เราดู เราอย่าไปดูน้ำข้างนอกนะให้เราดูข้างในนี่ เห็นในไหม ข้างในนี่ยังสะอาดนี่ก็คือถือว่ายังโอเคอยู่นะครับในประสิทธิภาพของการกรองนะครับพวกตะกอนพวกโคลนเนี่ยสังเกตได้เลยว่ามันจะอยู่แค่ภายนอกแต่ภายในตรงลายน้ำดีเนี่ยมันยังปกติอยู่ โอเค